สีมา ทานเครื่องเซ่นไหว้นะครับ กำลังจะจุดเทียนครับ ครับกำลังจุดเทียนอยู่นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ วังเวงกว่าครั้งแรกที่ผมมาอีกครับ ตอนนี้ผมกำลังจุด โอโอ พี่ปูครับ มารับเลยครับ
ผู้ฟังรายการอยู่ป่ะครับผม รับน้องๆหน่อยครับ
ผมจะทำต่ออยู่นะครับ
ครับ
อ่าครับ เราทำต่อ
อือฮึอือฮึ
ทำต่อ
คิดว่าให้ไปรับ
อ่าฮะ
ตอนเริ่มจุดเทียนใหม่แล้วครับพอดีเมื่อกี้เทียนตก
อ๋อครับ
ครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้ผม ตอนนี้กำลังเอา ปุ๊ครับไม่ไหวแล้วครับ
เฮ้ย
ปุ๊
ปุ๊น้องไม่ไหว อยู่เฉยๆนะ
เต้นอยู่เฉยๆก่อนเต้น
เต้นอยู่เฉยๆนะครับ ฟังรายการอยู่หรือเปล่าน้องไม่ไหวครับ เต้นเต้นอยู่หรือเปล่าเต้น เต้น
ครับพี่เขากำลังมาแล้วครับ
อ่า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 
อ่าอยู่เฉยไว้ก่อนนะครับ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเล่าอะไรนะถ้าคิดว่าไม่อยากเล่าอย่าเพิ่มเล่าแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเล่าที่สถานีก็ได้ อ่าอ่าได้ตัวน้องหรือยังปุ๊
ปุ๊
ปุ๊ได้ตัวน้องหรือยัง
ครับพี่เขามารับแล้วครับ
โอเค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 
โอเคโอเค
ครับครับ เราคิดว่าสงสัยจะต้องให้น้องปฏิบัติ
คู่
ภารกิจคู่แล้วล่ะ
ครับกำลังผมกำลังลงบันไดออกมาแล้วครับ
ครับครับไหวไหมเติ้ลไหวไหมครับ
ไหวครับไหว
ไหวอยู่นะ
อ่าฮะ
ถ้าอยากจะเล่าก็เล่านะถ้าไม่อยากเล่าก็ไว้ก่อน
ฮัลโหล ฮัลโหลครับบอส
ครับครับ
เอาตอนนี้เอ่อรับรับน้องมาแล้วนะครับบอส
ครับครับน้องน้องน้อง น้องไหวไม่อยู่ไหมดู
เอาไหวไหวฮะไหวตอนนี้ staff ของเรา
ดูสติน้องเป็นไงบ้าง อ่าฮะ
รับแต่ว่าหน้านี่คือถอดสีแน่นอนฮะ
ครับครับเดี๋ยวก็เลยบอกน้องถ้าอยากเล่าก็เล่าถ้าไม่อยากเล่าเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวกลับมา
ครับ
ค่อยมาที่สถานีทีเนี้ยกำลังจะบอกว่าสงสัยเราจะต้องเปลี่ยนการปฏิบัติขอเป็นคู่ผมว่าเดี่ยวเสี่ยงมาก
ครับผม ขอเป็นคู่ใช่ไหมฮะบอส
ขอเป็นคู่ดีกว่าไหม
ให้เป็นคู่หญิงชายไปเลย
อ่าไม่ตอนนี้มันเหลือสามคนใช่ไหม
เหลือสามคน
ใช่ฮะเหลือสามฮะ
อ่าผู้ชายเดี่ยวไหวไหมแล้วก็ผู้หญิงคู่
อ่า
ฮะ
นะ
เอ่อ โอเคฮะบอสเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเดินมามาถึงจุด
อ่าอ่าอ่า
จุดที่ เอ่อทางทางเรานี่ได้เตรียมน้องๆเอ่อ น้อง น้องเต้นะน้องเต้ฮะ
อ่าน้องเต้ไหวไหมคนเดียวจะไหวไหมเออ
น้อง น้องเต้อยู่ไหนฮะน้องเต้ อ่ะน้องเต้คนผู้ชายคนเดียวไหวไหมฮะ พี่จะให้เป็นเป็นคู่อะครับ น้องเต้โอเคไหวนะฮะ
อ่า
อ่าไงน้องน้องเต้เดียวแต่ผู้หญิง
พี่ปุ๊ ถ้างั้นจะให้ ให้น้องผู้หญิงไปก่อนไหมหรือว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
ผู้หญิงขอไอเอาเอาน้องเต้ผู้ชายก่อนแต่ผู้หญิงขอเป็นคู่
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมให้น้องเต้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ปิดท้ายด้วยน้องๆผู้หญิงแล้วกันครับ
ผู้หญิงขอเป็นคู่นะไม่ให้เดี่ยวนะเพราะว่าเสี่ยงเกินไป
ได้ครับผม
เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ผมก็กำลังเดินมาถึงตรงข้างหน้าแล้วจะมาส่งเป็นน้องเต้นะฮะบอสตอนนี้ก็คือจะให้ผู้ชายเนี่ยนะฮะเข้าไปก็คือเหลือน้องเต้คนเดียวละ
ครับ ครับ
ก็จะให้ปฏิบัติภารกิจเหมือนกับน้องเต้นเมื่อสักครู่นี่แหละฮะ
ครับครับ
ครับ
ครับซึ่งน้องเต้นก็จะจะอยู่ที่
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามอะไรเอ่อจะเอ๋แป๊บหนึ่งว่าทีมงานเราเอาอยู่ไหมมัน
อ๋ออยู่ฮะอยู่อยู่อยู่บอสเพราะว่าพี่มวยก็อยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็
เอาอยู่นะ อ่ะ คือคือเรากำลังจะเราเราเรากำลังกลัวว่าเขาอาจจะไม่พอใจเราอย่างแรงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาอยู่ก็ก็ปฏิบัติต่อไปนะ
ก็
อ่า
เอาเอาอยู่ครับบอสเอาอยู่ครับยืนยันว่าเอาอยู่ครับ
โอเคอ่างั้นเริ่มเลยครับเริ่มเลย
ครับครับผมก็ตอนนี้รอรอน้องน้องเต้เป็นผู้ชายที่สองแล้วก็เป็นน้องผู้หญิง
ขอเป็นคู่ครับผมไม่อยากให้เดี่ยวครับผมขอเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับ
ใช่ใช่ฮะเป็นผู้หญิงคือเป็นคู่แน่นอน
นะครับผมไม่ไหวผมผมกลัวว่า จะเกิดอะไรขึ้นมา
โอเคครับโอเคฮะตอนนี้ผมจะยื่นโทรศัพท์ให้น้องน้องเต้แล้วนะครับบอส
โอเคครับ ครับ
เต้ครับน้องเต้ครับ
เต้ครับ สวัสดีครับเต้
สวัสดีเต้ครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างจิตใจเราตอนนี้
เท่าเดิมครับเท่าที่บอกไว้ครับ
อ่ะเชิญเลยครับน้องพูดอะไรเล่าไปได้เรื่อยๆเลยนะไม่เป็นไรเราจะไม่มีอะไรเราจะถามอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะได้ขออนุญาตก่อนนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้ผมกำลังเก็บภาพอยู่นะครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้ รู้สึกเริ่มวิววิวขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลัง มองไปแล้วก็ ตอนนี้บรรยากาศ ชั้นหนึ่งร้อนครับ ก็ จะรู้สึกสั่นๆแล้วผมขอ ท่องคาถากันนะครับ ต่อไปผมจะท่องคาถาแล้วนะครับ สาสมัครทำการลองของ โดยการคาถา สัมภเวสีสิ นาง ก็และใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมภเวสีสินัง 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 ต่อไปจะใช้น้ำมะพร้าว ต่อไปใช้น้ำมะพร้าวทาขอบตานะครับ มาราติ มาราติ ราติ ราติ นิมรติ นิมมารติ นิมรติ รติ รติ นะครับ ครับตอนนี้ผมเสร็จพิธี ใช้น้ำมะพร้าวใต้เปลือกตาลแล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปถ่ายรูปที่ปล่องลิฟต์อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาตรง เคาน์เตอร์นะครับ จะเย็นสงบนิ่งครับ ขอดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ออกมาให้ข้าเห็น ขอดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ออกมาให้ข้าเห็น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เฉยๆครับ ขึ้นไป ชั้นสองนะครับ
นี้น้อง
น้องเต้
กำลังจะขึ้นไปชั้นสองนะฮะ
ผมตอนนี้ผมกำลังเดินเก็บภาพ ระหว่างเดินขึ้นไปนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้ผมเดินขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วนะครับ บรรยากาศเริ่มเย็นขึ้นครับ
อ่า เป็น
อืม
สักครู่นะครับ ครับ ตอนนี้รู้สึกสั่นๆขึ้นมานะครับ
อืม นี้
ก็
อ่าน้องเติ้ลที่ทำกิจกรรมหลักจะกิจกรรมที่สอง
มาชั้นสองรู้สึกเย็นๆครับ
อืม
จะอยู่ที่กิจกรรมสองนะครับ
ชั้นหนึ่ง จะ
ครับ
จะดูว่า
มันร้อนๆ
เต้จะประสบความสำเร็จไหม
ต่อไปผมจะเดินไปทำพิธีกรรมนะครับ โดยเซ่นไหว้อาหารครับ อาสมานลองของ โดยอัญเชิญดวงวิญญาณมากินเครื่องเซ่น โดยเคาะถ้วยด้วย ตะเกียบแล้วเรียก มากินข้าวหลังจากเรียกเสร็จให้อาสาสมัครทำการ มองลอดใต้หว่างขา เส้น
น้องเต้ใช่ไหมกำลังจะ
ไปจุดธูปจุดเทียนก่อนใช่ไหมครับ
น้องเต้ครับ
เชิญสัมภเวสีมา
ครับทานข้าว
ทานข้าวแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมองใต้หว่างขานะครับ
วาง ครับ
ตอนนี้ผมเกิดอาการสั่นขึ้นมาครับ
จะดูว่า จะดูว่าเต้จะปฏิบัติได้ไหม
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นภารกิจสุดท้าย
มือ มือมือผมไม่สั่นนะครับแต่ว่าธูปมันสั่นครับ
อืม
อืม
ครับตอนนี้ผมเทข้าวใส่ในถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ว่าวิววิวครับใจ สั่นๆครับ เริ่มร้อนครับหลังจากที่ตอนขึ้นมาตอนแรกมันบรรยากาศจะเย็น ขออัญเชิญก่อนนะครับ เป็นสัมภเวสีทั้งหลาย กินเครื่องเส้นครับ มากินเครื่องเส้นครับ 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 ผมจะเดินมาไปลอดใต้หว่างขานะครับ กำลังจะเดิน ไปทำพิธีการลอดใต้หว่างขานะครับ
ครับผม
วันนี้ผมกำลังจะมองลอดใต้หว่างขา ไปทางสำรับกับข้าวที่เรากำลังเตรียมไว้ให้เขานะครับ สักครู่นะครับ ไม่เห็นครับ กับตอนนี้ลอดใต้หว่างขา ก็ อะไรครับปกติครับ
โอ ครับผมอือฮึ
แต่บรรยากาศร้อนขึ้นมากเลยครับ
อือฮึอือฮึ
ตอนนี้ผมกำลังจะลอดใต้หว่างขาลงทางบันไดนะครับ ต่อไปผมจะไปทำพิธี สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับผม พิธีสองน้องน้องเติ้ลก็ไอ้น้องเต้ก็ทำสำเร็จ
เรียบร้อยครับ
นะครับตอนนี้ จะเป็นปีสุดท้าย
ที่มีใครเดินมา ตรงนี้หรือเปล่าครับได้ยินเสียงตึ้งเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูตรงเคาน์เตอร์อีกทีนะครับพี่
น้องเต้เขาต้องการที่อยากจะเห็นด้วยครับ
ขนลุกพี่
นะครับ
อืม
เครียดแทน
เมื่อกี้มันได้ยินตึ้งมาแถวทางนี้
อืม
ตรงทาง เคาน์เตอร์ใกล้ๆช่องลิฟต์ครับ
ครับ
ครับ
ไม่เห็นอะไรครับ
อือฮึ
อืม
เดี๋ยวผมจะไปทำพิธีสุดท้ายต่อไปนะครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้กำลังจะ หยิบกระดาษ กระดาษเงินกระดาษทองครับ ตอนนี้ผมกำลังทำพิธีทำบุญให้สัมภเวสี ในการโปรยกระดาษเงินกระดาษทองนะครับ
ครับผม
ขอมารับส่วนบุญที่ผมทำให้ด้วยครับ ขอมารับส่วนบุญที่ผมทำส่งให้ด้วย ขอมารับส่วนบุญที่ผมทำส่งให้ด้วยครับ ครับเย็นๆครับ แต่รู้สึกมีลม มีลมเย็นๆพัดมาครับเย็นขึ้นครับ
ครับ
อือฮึ
ตอนนี้น้องเต้ทำภารกิจเสร็จครบทุก
ครับ
อย่างแล้วนะครับ
โอ้โหเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากครับ
ตอนนี้ผมกำลังเดินลงมาชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ครับผม เก่งมากเลย
อืม
ครับ ครับตอนนี้ผมก็รอ พี่ๆทีมงาน ตอนนี้ผมก็เดิน เราดูพี่ๆทีมงานเข้ามา
อือฮึ
รับนะครับ
ครับ เอาละมาถึงแล้ว
ฮัลโหลครับบอส
ครับ
โอเคครับเรียบร้อย
อ่าตอนตอนนี้ผมมาอยู่กับน้องเต้แล้วนะครับบอสก็
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือเป็นน้องผู้หญิงนะครับบอส
สองท่าน
ซึ่งเราแน่นอนนะฮะด้วยความปลอดภัยของเราก็คือจะให้ทำพิธีกรรมเนี่ยเป็นคู่
ใช่ครับใช่ตอนนี้ท่านกำลังติดตามฟังนะครับ
ครับผม
Anantshockสัญจรครั้งที่แปด
ครับ
นะครับ
เป็นครั้งที่แปด
ครับผม
ครั้งที่แปดแล้วก็คู่สุดท้ายอือฮึ
น้อง โอเคครับบอสเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับน้องน้องลูกเกดน้องโฟกเลยนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมเอาโอเคครับครับ
ครับ ฮัลโหลครับน้องลูกเกดใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเริ่มได้เลยครับเริ่มภารกิจได้เลยแล้วก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับสื่อสารกับเราตลอด
ครับผม
ก็ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปข้างในอาคาร
ครับ
ครับ
ตอนนี้ใจน้องเกดเป็นไงร้อยตอนนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ตอนนี้ก็เหลือเก้าสิบเหมือนเดิม
เก้าสิบแล้วของน้องโฟกล่ะถามน้องโฟกหน่อยสิ
นะฮะแล้ว น้องโฟก
น้องโฟกโฟกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโฟก ฮะก็ยังเก้าสิบเท่าเดิมค่ะ
โอเคโอ้โหถือว่าเป็นหญิงแกร่งครับอ่ะ
ครับ แกร่งอีกแกร่ง
เชิญเลย เชิญเลยครับ
ค่ะ กำลังจะเดินเข้าไปค่ะ
ทำทำ
ก็ ความรู้